ไม่ได้เจอพ่อค้านาน
มาถ่ายคลิปเนาะ
ไปจาดเล่ากันนะว่าได้เจอแล้วโดนไหม
มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิป
พ่อค้า คือกินฮอดคักแท้
ครับ โอ้ยยากหลายยากหลาย
คือรวยคักแท้สมือนี่
ฮะ
อ้าวตัวมันจักตัวแล้วนี่
ตัวเดี๋ยวได้อันนั้นอยู่ครับเนี่ยของก็ได้เครื่องหนึ่ง
อ่าเครื่องหนึ่งตัวที่สองเต็มมือเนี่ย
นี่เครื่องหนึ่ง ตัวแรก
<laughs>
ยังยังยัง ตัวแรกตัวแรก
ขายดี ลำรวยลำรวย
โอ้ยพ่อได้อยู่ได้กิน พ่อได้ใส่หนีใส่เสือ เอ้า
เห็นเบาเห็นเบาแดกกินก็เป็นแต่เสียบแต่ไข่หลังไงนะเขาเห็นกินนะ
เห็นจังไดล่ะ
เขาไปจุกินเนี่ย
สุดยอดแล้วเนาะ
แม่นบ่ มันมันเป็นยังไงมันมันหวานดิ
ไอ้มันบอกกันยาสั้นดีหรอวะ
มันแบบบ่รสชาติเป็นไง ลองเอาติดไปยังไงบ้าง
เอาไปลวกมันก็นิ่ม
อ๋อบ่เขาจะเอาไปกินดิบมันเป็นยังไงบ่
หอมแล้วหอมห่วยห่วย บ่เคยได้ก็ได้แล้วผู้เคยได้หนึ่งก็สิได้สองได้สาม้
เอ ยบอก <laughs> จะขอก็มากินหลายๆกัน เมียบอกว่าจะขอกินหลายๆหลด
กินบ่ได้ยากน้ำสูบน้ำหน้านี่ละ ไง บ่มีโอกาสได้ลุงเลยส่วน
เออโอ้เพิ่นจะเอาขาไม้ขึ้นแล้วเพิ่นจะเอาขาไม้ขึ้นแล้ว โอ้มาทมขาไม้ตัวนี้ไหม เอาเอาปลดลงปลดลง
เดี๋ยววันคือว่ามานำ
เสียอ้วนเพิ่นไปเรียนดุกลังตัวเพิ่นอยากตัว
อ๋อเราผู้บ่อึดตังเนาะ
น้องมึงทะแล้วว่าสันเสว่าเสียอ้วนเด้อเนาะ
เสียอ้วน
เสตามไปดูตามไปดู ป๊าดเนี่ยไหม รวยลำรวยคักแท้เสียลุงนี่เนาะ
สาธุ
นี่ละนี่ละ แม่งไปแล้วพี่น้อง ขายดีครับเบิดไปเครื่องตัวเหรอนี่ บ่ายบ่ายสี่บ่ายหาโมงนี่ก็เบิดอีกตัวหนึ่ง
ก็พ่อได้ขายพ่อได้เห็นผู้สาว
นี่ครับดูกรรมวิธี กระใส่แห้งหลายอยู่ด้วยเนาะ
ใส่แต่ย่ามเว้นย่ามเพื่อนมาใส่เขาได้
<laughs> โอ้ดีแท้ เออ
ใส่แต่ย่ามเว้น
เอา
ใส่แต่ย่ามเว้นดอกบ่มีความหมายก็ว่า
ได้ลืบลืบไปบ้างนะ
ฮะ
กินหอนเวลาตอนลืบตะกี้ไหมเห็นเลย
จะเอาลืมเอาตัวไหน
เฮ้ยนี่ตัวนี้เสียบวะเนี่ยตัวไหนเสียบสัก
เอา เอาตัวนี้
พอข่าวเออนี่นี่นี่ตรงตรงนี่นี่นะเสียบ เออเนี่ยพวกพี่น้องลืบเราซิดเสตาอ้วนตะกี้เป๊ะเลย
อืม เสียวันมากๆเลย
ไม่ได้หยอกเลย
นี่ มามือนึงคือเจ้าก็เป็น ส่งขึมๆเนี่ยนะ เฮาสิ
ผู้สาวบ่รับสายวะ เออเอานี่จังหน่อย
โอ้ไหลดิ
เห็นบ่
เอาเกมได้เด้อ
มันเป็นยังไง
ไหลดีดิ เนาะ
เออเดี๋ยวสิลองจูบเบิ่งกันนะ
ไหลอีหลีดิ
เอาจากโลนี่จอย เอาโลหนึ่ง อ๋อหมองขางงัวคืองามมากเถอะวะ
ปันสิว่าเป็นย้อนเจ้าละปันสิว่าดิ
เออ ไป เนี่ยละได้อยู่
เออได้แล้ว
เอาตับบ่ขาน้องบ่
ต้อง บ่หวานดอก
ตับเดียว นี่ครับ แน่นอนดีๆพ่อค้า เนื้อซอยจูนี่แหละ ว่าไง
หืม
อืมนี่ละอันเดียวกันได้กันหมด
เดี๋ยวได้จะส่วนเรา มีสิบาทมือ เสียหน้าเสียตาหมู่บ้านนี่
เห็นเห็นบ่นี่ เนี่ย มาเห็นไหมเนี่ย ฮะ ทำไปลุงปาดบ่เนี่ย มือผมอ่ะ อย่าหลุยเด้อ พอดี
โอเคนะฮะ
บู๊
ครับผม
บ่รู้บ่หลายคนดอก
ฮะ ยิ้มกันบ่ ตัดสินใจดีๆ
ทำนั่นล่ะ
สิว่าได้บ่ยิ้มละบัดสิว่าดิ
บ่เฒ่าบ่หลายคนดอกแขวบ่ดี โอ้
แม่ค้าแม่ค้า ศูนย์สี่เพิ่นมา
ปาดเลยนะ ฝันฝันได้แล้วมันบ่ซื้อน้ำแน่กันฝันได้แล้วอ่ะ เออ แม่ค้านอนฝันเอาอยู่นี่เลย <laughs> แม่ค้ากระได
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ดิ จอยจอยศูนย์สี่พนะจอยพ่อค้าบอก พ่อค้าบอกศูนย์สี่ แล้ว กันนั่นแล้วเลขดังเตะ ลอตเตอรี่อันเป็นบ่นี่
บ่มีอัน ช่วงนี้ย่านแต่บ่มีใจ หนักหลายน้ำคาเลข ว่าบ่ได้ไอ้บ่ดังแล้วซุมือ โอ้ย
เอาใจใจเงินไปเนี่ย
ขอหน่อยนะครับของเฮาเท่าไหร่ก่อนครับ
เอาโทรศัพท์มาไหม
โลนึงครับ
ไม่โอนให้ค่าพัสดุถ้าสั่งอย่างมาก
ทักแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบยังอยู่ว่าเก้าร้อยเก้าสิบ
พูดแล้ว
บอกคนน้ำอื่น
ขึ้นยังไงโซนให้เรา
เขาสั่งยังว่าเก้าร้อยเก้าสิบ มันมาแล้วดิอันตัวแพง
แล้วสั่งอย่าง
มันคือลอตเตอรี่งวดนี้เอาไว้เลยเอาไว้ถาขั้นหนึ่งเลย
รถดำอ่ะ
งาน
จัดไป เอาไมโครน้ำเลยปะ
บอบอสิไปเรียนน้ำเพิ่นพุ่นละ
<laughs>
ไปเรียนน้ำถอยย่ายพุ่นละ
เออ
เอา
อยากขึ้นอยากได้น้ำอยู่ติเดี๋ยวนี้รถดำ
เอาก็เอามา
พวกคนไหนอยากออกคนนอกอยากเข้าติเดี๋ยวนี้
บ่เอามาแจงว่า
โอ้
ถ้าสิโอนให้เราก่อน
คันอยากได้ไปเอาอยู่นี่เด้อ เฮียนเด้อคันหนึ่งแค่นตื่นเดี๋ยวไปแกงงัวเครื่องที่ดี
เห็น
ฮอดบ้านก็เทลงรถ
เห็น เห็นเขาเห็นเอารถดำมาแกงว่าก็เท่แท้ไป
มีอีหลีติ
อืม นี่นี่
เขาแก้ไปสนามอ่ะ
เมียน แกงง่วงสุดยอดอีหลี
คันผู้ใดอยากได้ตัวใดก็ยกดำออกเลยติ
ไอ้ก็สีโยโย่ลงสิมันดี
ไหลลื่นลงไง
ของมันไปเลย
โอ
แลนจะว่าอะไรไงง่อง
้ เอา <laughs> โอ้ย
เศร้าท่านกับท่านทางเกียร์หัวแขะ
เนี่ย มองเสียไปลีเนี่ยมองนี่นี่นี่เนื้อมองนี่แล้วพี่น้องเด้อเนี่ยโอ้ยซอยจูนี่กุ๊บกับกุ๊บกับเลยเนี่ยเนาะ
ครับ
เนื้อสันกับเสียเพื่อกันแต่ว่ามัน
ช่วงนี้
ปาดปาดเป็นตอนงามคือมองนี่นี่เวลาเขาหั่นออกมาเป็นตอนงามคือมองนี่
ตัวที่งามมันจะอยู่ปน
อืม เอาสามร้อยใช่ได้พอค่ะ
สามร้อยก็ได้
สามร้อยสี่สิบ
อืม
เป็นเท่าไรกัน ทั้งโอ้
อืม
ครับมีขาพัก
ขาพักขาพัก เนี่ยต้องเลาะต้องเฉือนออกตลอด อืม ลองกินดิบให้เบิ่งแน่น
อืมผมก็ว่ากินเหมือนกัน ผมไม่ค่อยมากินแล้วมันบ่แม่นเว้านะ
แม่นบ่มันคืออีหลีเด้
โอ้ลูกเมียเขาด่า
ขาไล่นี่ก็ซอยจูเสียบอยู่คันเขียวดี เอามีคนสั่งสินะ
ผมใส่ไปลองเบิ่งแต่ว่ามื้อแรงอย่าห้ามคันเขาด่าก็จะโทรมาบอก
เอา ให้ไปลองเบิ่งจังได๋คือให้เอาแถมน่ะ
คันเขาด่าคันเขาด่าอย่าโทรมาบอกว่าเขาด่าหยอดเจ้าหลักเจ้าว่า
อีหลีน่ะ ที่ว่าขาคือเบาดีแท้
นี่ยังกับคอยว่าคอยจากันได้กินไข่หลังมันลายกาดนี่หลีนี่ซ้ำเปิดศึกสงครามหมู่นี่
ป้าดเบิ่งแน่ ว่าน่ะ <laughs> คือมากินเนี่ยเมียบอกว่าบ่ขาคือมากินเนี่ย
กินว่าได้ยากสูบน้ำเลย ยากสูบน้ำหน้าอยู่
กินแล้วลุกบ่ขึ้นเด้
เนี่ยมูเจ้าบ่มากกว่ายากน้ำสูบน้ำหน้า
เออแม่นอยู่มาแล้วบ่เห็นทั้งเที่ย
แม่นสิมีแต่สิลูกชายครับอยู่
พออยากได้สี่ศูนย์
เอ้า
เนี่ยเอา
แสดงว่ามูเจ้านี่ งวดนี้ข่อยสิเจ็ดแอกเจ็ดร้อยโลคือกัน
โอ้ ถามแม่ค้าน่ะผู้เพิ่นนอนฝันนั่นน่ะ
อ๋อของข่อยนี่
อันพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่แล้วมา เราไปที่เราก็ถือของลานไปก่อนทางโรงพยาบาลยังก็ลุง
มันเราขำ
ถ้ามาเราขามถือเลขแต่ดินสองล้านกว่าหวัง
ใต้ดินน่ะ
เมียน
แม่น
ปิดแผงเลยเราไปเต้นหมอลำน้ำกระเจ้าเลยกินเหล้ากินเลี้ยงกระเจ้า
ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่
เดี๋ยวท็อปฝ่ามาเลยเด้อ
วันนี้ให้หก
อีหยัง
เจ็ดร้อยโล
โอ้เนี่ย
รางวัลที่หนึ่ง
เบ้ยเอาสิคันถือ
อย่าลืมบอกเสียวันมานำ
คันถือรางวัลที่หนึ่งอีหลีเนี่ยจักไว้นั่นยะหัน
อู้ย
เลขตัวเดียวกันเล่นบ่น่ะ
มันมีทั้งสูตรทั้งบ่สูตรดีกว่า
อ่าคันถือคันถือสองใบสิขางัวเลี้ยงคนจากตัว
เจ็ดร้อยโล เจ็ดร้อยโลจักตัวเนาะ
เว้ยอันนั้นพ่อเย็นนั่นต้นนั่นถือว่าหันต้นนั่นน่ะเจียงหมูน่ะ
เออ
เขาต้องหลายกว่าเขา
ห่วย
เขาต้องเจ็ดร้อยโต
โอ้ มันก็เหมือนพอดีหรอกเงิน สมมติถือรางวัลที่หนึ่งละไป
เอาอันนี้ลาบแม่ลูกร้อยหนึ่งอันนั้นร้อยหนึ่งพะนะโลหนึ่ง
ไปจัดมาเลย
เออ
สามตัวเลย
สามตัวเล่นมา
แมน
เลี้ยงอยู่นี่เลยหมอลำพร้อมปะ
นี่เหรอเนาะ
หมอลำอยู่เดินนั่นหันมาพี่เลย
นี่ออกนี่ออกมานี่ดีกว่าจะไปรบกวนส้ถานที่เพิ่น
โอ เบ้ยมันวางแผนไว้อะ
แม่น
รถดำก็ต้องเอามาจอดไว้
ไว้จอดเฮี้ยงกันไว้นี่แหละ
อ่าซื้อรถดำพร้อม บัดนี้ผูกโบไว้พร้อม
เอามาเลย เอามาเลยขั้นหนึ่งเลย เฮียน
ถืออีหลีด้วยเนี่ย ถือตัวเดียวกันกับเราพอเราได้ถือด้วยนะ
แล้วสื่อศูนย์สี่มันอยู่ออกสี่ศูนย์แม่
จักละจักไผเป็นไผล่ะจักหวานนี่
อย่าไปบอกพิษใจบอกอ่ะเดี๋ยวสิบ่ได้ของแถม
จักหวานนี่
สิบใบพ่อแม่ลูก
เอา
ได้รับหรือรับ
แหนบได้หรอบัด
เอาจอย
โอ้แหนบศูนย์สี่
ซื้อ
ซื้อสองใบ
จอยเอาเอาเงินเขาใจสิ
ไม่หรอกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ขายจากใบ นี่ยังเดี๋ยวนี้
เจ้าของมักซื้อก็บอกเงินเจ้าของใจ
มันบ่มีแม่
คันถือก็เป็นของเขาได้เด้อสิแบ่งแบ่งแค่หมื่นเดียวพอ
แล้วจ้างเลย
นี่ยังกับซ้ำล่ะ นี่ยังก่อนเขาเจ้าว่าเออนี่ยังก่อน
อย่างโอ้ ดีเอ็นเอ
เออดีเอ็นเอลงไปของเฮาเหมือน
มันต้องเลี้ยมันต้องเลี้ย มันต้องเลี้ย
มันต้องไปของเฮาเหมือน
บ่บ่จุจูงท่านบ่ถือมันต้องเลี้ย เดี๋ยวนี้เลี้ยงครูปีชาบ่ทันแล้วอยู่เด้ย้อนบ่เลี้ยไว้นี่ล่ะ
อันจริงเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ป้าไม่ได้ถือ ได้หลายคักหลายแหน่คักเด้
เอาตัวสามสิบสี่กับตับเลยครับ
นี่แหละอันว่าว่า
สีใบสีใบสีใบ
ว่าว่าหันถือใบเดียวนี่คนลามาศูนย์สองสองศูนย์
สิบใบ
ถือใบเดียวมันซื้อมัน
เก้าหก สิบล้านพุ่นแล้วแม่นบ่
โอ้มันมีชุดสองร้อยชุดสองใบเนี่ยสิบสองล้านกับพ่อแล้ว
ซื้อดักกันเบิดต้องคันว่าซั่นน่ะ
อันนี้ให้เมียอยู่ดอกหมื่นหนึ่ง
พอพอจอยจอย เอาสองใบก็พอเด้อ โอ้ให้เมียหมื่นหนึ่ง แล้วก็แล้วก็เฮ็ดใบยากันเลยแต่คือจังงั้น
เดี๋ยวนั้นกับเขาบัญชีเขาเมิด
อย่าให้เป็นคือเสียปันนะเสียปันตายเลยเด้
บอบอเขาบัญชีเขาเมิดมันสิตาย
เด้
เสียปานเลยเสียเสียปานเลย
เออ
บอบอบอให้เมียเหมือนเลยเอาไว้หมื่นหนึ่ง
เด้ ตายดิตายคือเสียปันนี่ก็ถือเรียกเราป๋าเมียตายดิบอกให้เด้อ พระ
บอบอ
พระ
บอบอป่าบอป่า
เออ
บอป่า
พระเพิ่นบ่เข้าข้างเด้อบอกให้
พระลงโทษ คุณพระลงโทษว่าอีกแล้วยากอีก
เออ จะเฮ็ดเป็นเรียนไปมันเป็นทุกข์
ไม่ไอ้ลุงผมอยากรู้นะ
เอาแม่เอาเนื้อรถนึงเด้อ
เขาเอิ้นว่ามันเป็นทุกขลาภแม่นวะ
อยากได้หลาย
ป้าจอย จักใบสรุป
สอง
มันมาสองคือมีสอนอีกเป็นที่
อันนี้อันนี้เพิ่นสั่งไว้เลยเด้ว่าตะลมนี่เพิ่นสั่งไว้เลยบ่
แม่นครับอันนี้โจสร้างของเพิ่น
บักพอบักพร้าวนี่หมดย้อนชุดสั่งจังซี่ล่ะคิดว่านี่
แม่ครับ โจสร้างแล้วก็พระเจ้าเอารุ่นก็มี
เออ เมื่อใดหลายคืออยากกินตะเวนสิโทรสั่งบักพร้าวไว้อยู่ดอก
โอเคโทรมาเลย
สั่งเสือเสือไป
เดี๋ยวจัดไว้ให้
เขียวบ่ดีว่าถ้าดัดฟันมานี่
ที่ว่าเอาไว้เป็นแจ้งเอาไว้เลย
โอ้ยเศร้า
แต่กี้กินได้กินได้ดีดิเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ดัดเขียวมาเขาเขียวโคกเบิดบ่เอาเลย
โอ้ยนั่นกระดัดกระดัด
เออดัด
เหมือนเฮียนดัดมัด
เจ้าคือบ่ไปดัดนำเขาเนี่ย
เอาก็ต้องหาใส่งวดให้เขาก่อนดิ เจ้าก็สิเจ้าของก็ได้ดัดกับพูดละ
ใส่ใส่งวดเขียว
ลูกแขว แขวโล้นเหมือนมันสิได้ไปดัดหยังมัน
ของใครนี่ ของใครนี่จะแม่เอาไปสองอัน
แม่นครับแม่นแม่น
สองอันนี้จอยเพิ่นแถมนี่นั่นน่ะ
เอาก็ให้หลายแท้
แมน
มันมีจุดหนึ่งอย่าด่ากันเด้อ
เพิ่นจะให้ไปลองเพิ่นให้ไปลองว่ามันสิของดีบ่เพิ่นว่า
ไหลอีหลี ไหลอีหลี
เออ
อันนี้โทรมาโว้ยจงมาอีกแล้วใครหลังมันนี่วะดิ นี่เท่าไรก็เอาไว้รถเอาไว้รถเอาไว้รถมาได้
โอ้ บ่ดี ขอบคุณครับ
ครับผม
โทรมาสั่งหน่อยเด้อเสี่ยรุ้งเด้อนี่เด้อ
ครับ
เบอร์เดียววะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
อ่า
เก้าสี่สี่ แปดหกสี่ห้าครับผม
แปดหกสี่ห้า อันผู้ใดอยู่สารคามร้อยเอ็ดนี่โทรมาสั่งหน่อยเลยเนาะ
ครับ
จังขี่แวะมาเอา ฝากรถโดยสารเนี่ยบ่เนี่ย
บอกมัน
ได้
สโลแกนร้านเท่าวางไหนกินแล้วยังลูกใต้มา
โอ้ยบอยบอ
<laughs> เป็นยังกินเลยยังกินเต็มทีขี้
ใช่เลยรอด
จะสื่อสโลแกนกับว่ามีแต่เพิ่นมากจังเลยเนาะ
<laughs> อียังก่อนสโลแกนอียังก่อน
โอ้ ย ฮะ
ฮะวางได้ก่อน
ยังวะ วางได้ก่อน
ตายใช่เลยรอด
นี่แหละตายไข้อดรอดพะนะ
โอ้กินและตายไข้ก็รอดดิ
โอ้ยสโลแกนว่าเป็นแต่พี่น้องมากจังเลยเนาะ
ใช่ล่ะ ไปไหนล่ะ
เรียนท่านนี่เลิกครับ
อ๋อถ้าเขาเป็นเพิ่นดิขันเลือกมันแล้วเป็นเพิ่นมาขายนี่
บอผู้วิไลเกษตรผู้เรียนอยู่นี่
อืม
ผู้กลางผู้กลาง
อืมอืม
ผู้กลางจะมาขายซอยพอก็จะออกไปหน้า
ขันวันลูกกลางมากกันจะออกไปนะ
แม่นครับจะออกไปหน้า
เออ เพราะว่าอยู่เทียมาบ่เห็นโอเคครับ
สองเราเอาแบบล่างเพื่อแบบนั้นครับ
ไปก่อนนะครับบัดนี้
ครับขอบคุณอะไรครับเสียครับ
ถือถือเลนน้ำกันครับถือเลนน้ำกัน
มาโหลดเด้อ
อีหลีมันบ่เนี่ย
สามตัว
ฮะ
ออกมาเลยขั้นจอดอยู่หัน
เลือดดำ
แม่น
มันใจ
อีเหลียวมาเลย
ถือถือเจ
เพราะถ้าว่าถือจกขี่มาเลยผูกโบมาพร้อม
เจเอ็มซื้อขั้นเดียวกันซื้อเรือเรือกันกับเราปะ เจเอ็มซื้อสี่ศูนย์ป้าลุงซื้อเท่าไหร่เสี่ยรุ้งซื้อศูนย์สี่มันจะถือกันเตี้ยกันว่าสัน
เอา
ผู้หนึ่งสี่ศูนย์ผู้หนึ่งศูนย์สี่
ผู้นั้นเขาเรียกล้างเขาเรียกบน
ขอสามตัวนาก็ได้ดอก
ว่าไม่ยังว่าไม่ยังเพราะว่าเรียกบนอัน ชุดหกหกตัวหกตัว
ขอสามตัวก็ได้
ไป